เข้ามาในบ้านหรือยัง มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย เอ้ย เรามีฟิวอยู่นะฮะตอนนี้เราก็มีฟิวติดตัวเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนฟิวก่อนอัด พอละ ผมเล่นไม่ไหว ขอให้ไลน์นี้ถึง20ไลค์เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อ20ไลค์เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อ20ไลค์20ไลค์20ไลค์เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อ แล้วคือไลค์มันถึงไงใช่ไหมก็ไลค์มันถึงผมก็ต้องทำตามสัญญา นี่ไงผมมาแล้วพอใจยัง <laughs> รอบนี้ผมไม่ได้มากับความกลัวอย่างเดียว <laughs> ผมมากับความกล้าด้วยนะครับแล้วก็ความห้าวผมบอกเลยรอบนี้ไม่ได้แดกนะครับอ๋ออย่างที่อ่านคือเขาบอกว่าถ้าใบหมีเนี่ยเหมือนแบบว่าเวลามันจะเดินขั้นต่อไปปะถ้าใบหมีครบมันจะเวลามันจะแบบเขาเรียกว่าไงพอมันถึงคือมันจะถึงเวลาไวขึ้นน่ะโอเคครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมผมว่ารอบนี้ผมน่าจะมีการพัฒนาว่ะ นะครับ โอเค เราพร้อมจะเริ่มกัน โอเคมามันให้เริ่มแล้วอุ้ยมี frame rate ตกเล็กน้อยนะครับ โอเคมาดูจอแรก จอแรกยังอยู่ดีผมจะยังแล้วกันนะ จอแรกยังอยู่ดีไม่มีอะไรเอ๊ะ ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาฟิวรอก่อน สวัสดีครับฟิวอยู่ไหมฟิวไม่อยู่นี่ สวัสดีฟิวอยู่ไหมฟิวไม่อยู่นี่ ฟิวอยู่ไหมฟิวอยู่ข้างล่างอันนึงเดี๋ยวผมเก็บไปก่อนอันนึง โอเค อันล่างไม่มี โอเคเดี๋ยวดูนี้ก่อน มีไหมตรงนี้ไม่มีฟิวนะครับ ตรงนี้ไม่มีฟิว เช็คฟิวก่อน นี่ไม่มี อันนี้มีฟิวตรงนี้โอเค โอเคเสียงมาละเสียงมาละ ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางเสียงมา แต่ไม่มีอะไรขวา ขวาไม่มี ซ้ายมาแล้ว ปึ๊บมันจะต้องอยู่ขวาเราถ้าตาม concept แล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนไปหนึ่ง โอ้ยยังคงสยองเหมือนเดิมโอเคครับได้ไปหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดู โจทย์เวลาก่อน โอเคพลังงานยังอยู่ดีไฟอยู่ครึ่งนึง ยังได้อยู่ครับ เราต้องหาหมีให้เจอครับแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นต้องทำยังไงกับมันน่ะ ไม่รู้จริงว่ะดูซ้ายก่อนดูซ้ายก่อน ซ้ายขวาไม่มี ตรงกลาง ซ้ายขวาไม่มี ขวา ขวา ขวาซ้ายไม่มีโอเค โอเคครับรอไปสักแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอน่าจะมีการ active อะไรสักอย่างนะน่าจะทำให้เราไปดูได้ นะครับเราอย่าดูเยอะเราไม่ต้องดูเยอะ ผมว่าซ้ายน่าจะมาละ มาจริงว่ะมาจริงว่ะ มาจริงว่ะ มาจริงว่ะ ไปอีกหนึ่งป่ะไปสองแล้วครับไปสองแล้วครับ เช็คไฟก่อนเช็คไฟก่อนผมกลัวฟ็อกซี่อย่างเดียวเลยอะ ฟ็อกซี่อย่างเดียวที่ผมกลัวโอเคไฟเริ่มมาเดี๋ยวมันจะมีตอนไฟกระพริบครับ ตอนไฟกระพริบมาแล้วมันค่อยไปเปลี่ยนนะอย่าให้ไฟหมดก็พอ โอเคเดี๋ยวผมดูต่ออีกนิดนะครับ ขวามาหรือยัง ยังไม่มาข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผมต้องออกผมต้องออก ผมต้องออกไปเปลี่ยนผมต้องออกไปเปลี่ยน ไฟกำลังจะดับไฟกำลังจะดับครับ ไฟกำลังจะดับครับรีบครับรีบครับ โอ้ ที่เมื่อกี้มันมีตัวอะไรโผล่มาด้วยนะเมื่อกี้ โดนอะไรไหมเนี่ย มีอะไรป่ะไม่มีนะ ไม่มีนะ โอ้ขนลุกจัดเลยอ่ะคือตอนนี้ผมก็ยังมีความกลัวอยู่แต่ผมก็ต้องมีความกล้ามากขึ้นด้วยป่าวะ ซ้ายขวาไม่มี เสียงแม่งเริ่มเล้าอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมีการกระพริบอ่ะ ซ้าย ไม่มี ขวาไม่มีเชี่ยมันกระพริบอ่ะ make to do list คืออะไรวะ ขวายังไม่มีโอเค คือตอนนี้ผมกลัวฟ็อกซี่มากครับ ผมไม่รู้ฟ็อกซี่มันจะโผล่มาหรือเปล่าผมขอเก็บฟิวก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ด้วยโอเคอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมีเสียงมามันมีเสียงฝั่งนู้นมาครับ ข้างหน้าข้างหน้าเราข้างหน้าเรา มันมีเสียงข้างหน้าเรามา ขวาซ้าย นั่นตัวอะไรอ่ะ ใช่หมีไหม ใช่หมีไหมผมไม่มั่นใจว่าใช่หมีไหมแต่ผมขอดูก่อน เอ้ยโดน โดนไปดิ โดนไปดิปิดเลยสองบาน ปิดเลยสองบาน เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนว่าไฟฉายผมโอเคหรือยังไฟฉายผมจะหมดหรือยัง ไฟฉายผมยังได้อยู่ไฟก็ยังได้ครับ จะโดนไอ้ฟ็อกซี่มันมากระทืบไหมเนี่ย ผมกลัวมากครับ โอเคตอนนี้3ละตี3ละ ซ้ายขวาตรงนี้ไม่มีข้างหน้า ซ้าย ขวาเอ้ย ซ้ายไม่มีตัวอะไรครับโอเค อันนี้ ซ้ายขวาไม่มีครับโอเค เวลาก็เดินเร็วๆหน่อยดี เวลา เงียบๆอยู่นะยังไม่มีเสียงอะไร รอเวลาเดินไปก่อน เฮ้ยมีเสียงมาข้างหน้าปะ โอเค ไม่มีอะไรครับ ฟ้าผ่าวะ อยู่ดูขวาหน่อย โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เออ ไม่ออกไปดิโอเคถ้ามันอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันอยู่ขวาเรา โอ้ยเอาคนละตัวโอ้ยเชี่ยคนละตัว ไฟฉายไปเลย ชิบหายแล้วไฟฉายไปเลยว่ะ โอเคกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้ไฟฉายมันไปเลยอะ อุ้ยแล้วโหพลังงานไม่จะหมด เอาไฟก่อนเอาไฟก่อนครับ เอาไฟก่อนครับ โอเคโอเค ตอนนี้ผมต้องหา โหชิบหายละ ผมต้องหาอะไรมาให้ทันตอนเนี้ย อันที่สองใช่ไหมไม่ใช่อันที่สาม ไม่ใช่อันที่หนึ่งโอเคใช่ ไม่ใช่ออกไปไว้ โอเคครับอุ้ยผมกลัวฟ็อกซี่ว่ะ ครั้งก่อนฟ็อกซี่แม่งเล่นผมหนักมากเลยอะ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนไฟฉาย โอเค ออกดิ โอเค อุ้ยเสียงมีเสียงมา มีเสียงมาเสียงผ่านท่อ เสียงผ่านท่อข้างหน้าด้วย ข้างหน้าครับข้างหน้า ซ้าย ขวาโอเคขวาครับขวาน่าจะเป็นเฟรดดี้ ออกไปดิ โอเคขวาขวาขวา ขวานะขวานะ เออ โดนโดน ปิดโอเคอ๋อโอเคครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงฝั่งฝัน ซ้ายขวาซ้าย ยังไม่มา ขวา โอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับต้องหาฟิวไปเปลี่ยนกล้อง3ต้องหาฟิวไปเปลี่ยนกล้อง3ให้ได้ มีไหมโอเค โอเคครับ ออกมาดิโอเค ผมต้องหาฟิวไปเปลี่ยนกล้อง3ก่อน มันมีตัวอะไรโผล่มาด้วยมันมีตัวอะไรเข้ามาครับมีตัวอะไรเข้ามา ผมต้องเปลี่ยนกล้อง3โอเค ออกมาออกมา ไอ้เหี้ยไฟใกล้ๆหมด ชิบหายละผมต้องหาอะไรใกล้ๆนี้ก่อนวะแต่มันมีเสียงผมขอดูผมขอเช็คด่วน มีเสียงอยู่ข้างหน้า โอเคไม่มี ห้องซ้ายห้องขวาไม่มี ซ้าย อุ้ยฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ต้องทำไงอะผมเปิดไม่ได้อะ ผมไม่ควรเปิดด้วย ผมไม่ควรเปิดด้วยฟ็อกซี่อะ ใช่ไหมอะผมต้องไม่เปิดใช่ไหม ฟ็อกซี่มาต้องไม่เปิด คือ เฮ้ยเฮียฟ็อกซี่มาแล้วอะเราต้องหาตำแหน่งฟ็อกซี่ให้ได้ใช่ไหมอะ เฮ้ยชิบหายแล้วทำไงดีวะ เหี้ยไฟจะหมดไฟจะหมดทุกคน เฮ้ย เคฟิวมาฟิวมา ฟิวมาโอเคไฟจะหมดแล้วไฟจะหมดแล้วโอ้ย โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับฟ็อกซี่ได้ยังไง ต้องรู้ก่อนครับให้คอมมัน reset โอเค แล้วก็หาฟิว หนึ่งอันอยู่ตรงนี้ครับ ฟิวที่สองยังไม่มา ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ไม่มี อยู่โซนหน้าแน่เลย โอเคไม่มี ไม่มีน่าจะอยู่ตรงลิ้นชักแล้วล่ะถ้างั้น ลิ้นชักหนึ่งมีครับ ลิ้นชักสองไม่มี ลิ้นชักสามไม่มีแสดงว่าจะให้ทีมาทีละสองฟิวแน่เลย โอเค งั้นเรามาดูกันก่อนว่าตรงไหนควรมีควรไม่มี ซ้าย มาเลยเหรอ มาเลยเหรอมาไวจัดมาไวจัดนั่นเราอะ มาไวจัดนั่นเราอะ อ้าวมันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊กครับเมื่อกี้มันบั๊ก เมื่อกี้ผมรีบกดไปหน่อยมันบั๊กมันบั๊ก โอเคครับเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งนะ โอเคไฟอะไรน่าจะดูดีอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนตอนที่มันกระพริบก็ได้ครับ น่าจะทันนะ ซ้ายขวาไม่มี ซ้าย ขวาไม่มีครับห้องซ้ายอะมาไหม ซ้ายขวาไม่มาครับโอเค รอสักแป๊บรอสักแป๊บ ไฟผมยังดูดีอยู่นะยังไม่แดงนะออกแดงอย่างว่าส้มๆเดี๋ยวรอมันจะมีเสียงอะไรสักอย่างมาก่อนครับเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้น ไฟฉายก็ยังดูดี ไฟต่างๆยังโอเคครับ ทุกอย่างยัง ปกติ โอเคได้เวลาเช็คน่าจะมาละ ซ้ายขวายังไม่มา ข้างหน้าซ้ายขวายังไม่มา ซ้าย ขวามาแล้วโอเค งั้นเจอกันไอ้หนู พูด เอ้ย โอเค โอเคครับอันนี้น่าจะตีสองนะ เช็คก่อน ไฟทุกอย่างก็โอเค โอเคครับลิ้นชักหนึ่งกับอันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนไฟเลยนะถือว่าเราประหยัดมากเลยนะ โอเคครับเรารอก่อน รอสักพักหนึ่งเรากำลังจะเข้าตีสามนะ โอเค คิดว่าน่าจะมาละเดินทาง1 นาที ขวาซ้ายยังไม่มา ซ้าย เฮ้ย ไฟมาไฟจะดับไฟจะดับครับไฟจะดับต้องรีบไปก่อนต้องรีบไปก่อน ตอนนี้ยังน่าจะยังปลอดภัยอยู่เปลี่ยน โอเคครับ กลับมาปกติละ เดี๋ยวเราไปเอา ไอ้นี่ก่อน ชั้นหนึ่งไหม โอเค โอเคเดี๋ยวผมหาอันต่อไปเลยแล้วกันครับอันต่อไปอยู่นี่โอเคถือว่าเป๊ะดี ยังไม่เจออะไรตอนนี้น่าจะมีตัวอะไรมาหาผมแล้วล่ะ ซ้ายขวายังไม่มาข้างหน้ายังไม่ได้เช็คนะ ซ้ายขวายังไม่มา ซ้ายมันกระพริบอะ ขวา ตรงนี้แอบอันตราย เฮ้ย มีเสียงมา ซ้าย ขวา เฮ้ย ซ้ายเนี่ย ซ้ายขวาเอ้ยไม่มาเฮ้ย ใจบ่ดีแล้วนะเงียบๆแบบเนี้ย ใจผมไม่ดีแล้วนะเงียบๆอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่เอาดี อย่างเงียบแบบนี้ดิ ซ้ายขวานี่มันมีอะไรกระพริบตรงเนี้ยผมข้องใจมากเลย ซ้ายขวายังไม่มา ซ้ายขวาเฮ้ยยังไม่มาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว จริงจังปะเนี่ย ผมดูจนไฟจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ my god มันต้องมีเสียงอะไรมาก่อนใช่ไหมเนี่ยฮะ มายัง ซ้ายขวาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ขวานี่ตัวอะไรวะ โอเคหมี ครับหมี หมา เฮ้ยมีตัวอะไรเข้ามาครับเหมือนจะมีตัวอะไรเข้ามา ซ้ายขวาไม่มี ซ้ายขวานี่เหมือนไฟจะดับเลยอันเนี้ย ซ้ายโอ๊ยโอ๊ย มันเอาอย่างนี้เลยนะ มันเอาอย่างนี้เลยนะเราส่องเจอครับสัญญาณหายอย่างน้อยมันไม่ต่อยเราครับไฟฉายไม่หมด โอเคครับตอนนี้เราต้องมาเปลี่ยนไอ้ข้างบนนี้ก่อนนี่อันนี้ อุ้ยไฟฉายก็จะหมดฟิวก็ใกล้จะหมดครับ โอเคเราต้องไปรีบหา เนี่ยต้องรีบหาต้องรีบหาอุ้ยไฟเริ่มมืดแล้ว อุ้ยนี่เนี่ยไฟเริ่มหมดแล้ว โอเคครับไป ไฟฉายน่าจะได้อีกทีหนึ่งครับ ที่เหลือน่าชิบหาย โอเคครับ ตอนนี้ผมกลัว ไอ้นี่มาก เราน่าจะได้เห็นฟ็อกซี่ก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราได้ของแล้วเราต้องหาชิ้นต่อไปเลยไหมขอดูก่อนแล้วกันตอนนี้เรายังได้อยู่ ขอส่องก่อนทักที ฟ็อกซี่ยังไม่มานะครับ เนี่ยแต่อันนี้มันใส่ๆหมายความว่าไงวะ ห้องซ้าย อุ้ยมาแล้วเฟรดดี้ ออกไปดิเฟรดดี้มึงโดนกูแน่ เฟรดดี้มึงโดนกูแน่ นะครับ ไปแล้วรอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมหาฟิวต่อเลย ฟิวอันต่อไป อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ อยู่ครับโอเคฟิวอยู่ข้างหลังเราหนึ่งอันครับ โอเคได้เวลา หาที่ส่งที่ส่อง มันมีเสียงใกล้มากเลยครับ มีเสียงใกล้เรามากนะ มีเสียงใกล้เราจัดเลย ไอ้ตรงนี้มันมีสัญญาณแปลกๆอ่ะ มีสัญญาณแปลกมาก แล้วคือเวลาวิ่งแบบน่ากลัวจัด โอเคเราจะเอายังไงดี รอสักพักไหม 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 คืออะไรเราต้องดูมันใช่ไหมเนี่ย อ๋อหรือเราต้องมองที่ตามัน อ๋อโอเคครับโอเคครับผมรู้วิธีแล้วเรารู้วิธีจัดการฟ็อกซี่แล้ว เจอหมีแล้ว เราเจอหมีแล้วครับ ลุกดิ เราเจอหมีแล้วเราเจอหมีแล้วรู้วิธีจัดการฟ็อกซี่แล้วครับ เออ โดนโดน โอเคไฟหมด ไฟหมดครับเรารู้วิธีจัดการแล้วนะฟ็อกซี่ เจอกูแน่ฟ็อกซี่ ในเมื่อรู้วิธีแกก็ต้องโดนวะ โอเค ออกไป บอกเลยว่าตึงจัดรอบนี้รอบนี้ผมต้องผ่านวะ เอ้ยออกมาดิวะ โอเคไฟกำลังจะหมด ไฟกำลังจะหมดครับผมต้องรีบเปลี่ยนก่อน โอเค เรียบร้อย ออกมาดิ ออกมา นะครับรอบนี้ ผมคิดว่ารอบนี้ผมน่าจะได้อยู่นะครับตี 5แล้ว ซ้ายขวาไม่มีครับข้างหน้า ซ้าย ซ้ายซ้ายครับอุ้ยตัวอะไร ตัวอะไรมันออกมา ตัวอะไรมันออกมาเมื่อกี้มาเจ้าหมีเจอกูแน่ อุ้ยไม่ใช่เหรออุ้ยไม่ใช่ ชิบหายแล้วไฟฉาย
No, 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 no. Come on. Come on.
ไฟฉายไฟฉายไฟฉายผมแม่งเลยเพิ่งเติมมา เพิ่งเติมมาเอง เพิ่งเติมมาชิบหายแล้วไงล่ะ เพิ่งเติมมาไฟฉายเพิ่งเติมมา โอเค เก็บดีวะ เมื่อกี้ไฟฉายผมเพิ่งเติมมา ฟ็อกซี่นะอย่าฟ็อกซี่เพิ่งโผล่มานะขอร้อง โอเคผมต้องรีบเปลี่ยน โอเคไปครับ เอาล่ะฟ็อกซี่เฮ้ยยังไม่ได้ เอ้ยแม่งเอ้ย เจอกันคลิปต่อไปครับ ถ้ามันยังมีอยู่นะ